สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เราเรียนเรื่อง การกรอกแบบรายการเนาะทีนี้แบบรายการคือแบบไหนซึ่งก็คือเป็นแบบฟอร์มที่ว่างเว้นไว้ให้เราเติมข้อความของเรารายละเอียดของเราให้ลงไปให้สมบูรณ์ครบถ้วนนะคะทีนี้มาดูหลักในการเขียนแบบรายการนะคะข้อหนึ่งก็คืออ่านสำรวจเพื่อทราบว่าแบบรายการนั้นมีข้อมูลอะไรที่เราจะต้องกรอกบ้างเนาะทีนี้ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลอ่าบิดามารดาเลขสิบสามเอ่อเลขประจำตัวสิบสามหลักอะไรเงี้ยอย่างนี้เนาะอันนี้คือพื้นฐานนะคะที่เราต้องกรอกส่วนข้อสองเขียนข้อมูลจนครบนะคะทีละรายการจนครบแล้วก็ข้อสามเนี่ยสอบถามเจ้าหน้าที่หรือว่าคุณครูหากไม่เข้าใจการกรอกบางรายการนะคะทีนี้ข้อสี่ก็คืออ่านทบทวนอีกครั้งว่ากรอกแบบรายการนั้นถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่าเมื่ออ่านแล้ว ถ้าพบว่าข้อมูลมันผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินหรือเราหรือว่ามีการขีดค่าแล้วเราก็ต้องเซ็นชื่อกำกับทำไมต้องเซ็นชื่อกำกับเนื่องจากว่า เอ่อ เวลาที่เขียนผิดปุ๊บเนาะ เขาจะยืนยันได้ว่าข้อมูลนั้นน่ะ มันเป็น ใครเป็นคนเขียนผิด ดังนั้นเราเขียนผิดเราก็ต้องเซ็นชื่อกำกับนะคะ เป็นเจ้าตัวเขียนผิดเองนะคะทีนี้ ทำไมครูต้องบอกว่าจำนวนเงินอ่าเวลาที่เราเข้าธนาคารนะคะไม่ว่าจะเป็นการให้ข้อมูลธนาคารเปิดบัญชีหรือว่าถอนเงินฝากเงินอย่างเงี้ยมันจะมีแบบรายการให้เรากรอกแหละทีนี้ถ้าผิดพลาดปุ๊บ เราก็ต้องอ่ะไม่จะเป็นจำนวนเงินในการยอดฝากยอดยอดถอนอย่างเงี้ยนะผิดปุ๊บอ่ะไม่ต้องเขียนใหม่ไม่ต้องเขียนใบใหม่ขีดครั้งหนึ่งขีดครั้งหนึ่งแล้วก็อ่ะเซ็นชื่อเรากำกับแค่นั้นแหละนะคะอ่ะต่อไปข้อหก นะคะเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่ายนะคะแล้วก็ภาษาที่ถูกต้องรวมทั้งไม่ทำให้แบบรายการเสียหายไม่ว่าจะเป็นทำให้ยับทำให้ขาดหรือว่ามีรอยขีดขีดแบบค่าค่าแบบหลายรอบอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไป แบบฟอร์มที่ครูนำมาทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างก็คือสำหรับกรณีที่นักเรียนสมัครเรียนที่โรงเรียนเรานะคะนักเรียนจะได้แบบฟอร์มนี้ไปกรอกที่บ้านนะคะซึ่งรายละเอียดดังดังเนี้ยนักเรียนจะต้องเขียนให้ครบนะคะไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีที่สมัคร อ่าสมัครวันไหนอ่า เธอจะเขียนเอกสารวันไหนเธอก็ลงไปอย่างเช่นเธอได้เอกสารวันที่สามใช่ไหมคะสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเธอจะกรอกวันที่สี่เธอก็ต้องเขียนว่าสี่กไก่จุดพอพานจุดสองห้ หก ห้า นะคะ เธอต้องเขียนลงไปในส่วนนี้นะคะ ทีนี้ระดับชั้นชั้นไหน ชั้นมหนึ่งมจุดหนึ่งนะคะมม้าจุดหนึ่งเลขประจำตัวนักเรียนประจำตัวอะไรเลขห้าหลักนะคะ เลขประจำตัวประชาชนก็คือสิบสามหลักนะคะ มีแค่สิบสามตัวนะคะ ทีนี้เด็กชายเด็กหญิงนายนางนางสาวคืออะไร ก็คือคำนำหน้าชื่อของเรานะคะ อ่าขีดในส่วนที่เราไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เพศของเรานะคะ อ่ะแล้วก็ใส่ชื่อตรงนี้นะคะ ใส่แค่ชื่อนะพอและนามสกุลก็ใส่ตรง จุดนี้ วันเดือนปีเกิดก็เช่นเดียวกันก็คือใส่ วันใส่เดือนและปีที่เราเกิดนะคะ สัญชาติไทยเชื้อชาติไทยศาสนาพุทธคริสต์อิสลามก็เขียนลงไป ส่วนสูง ส่วนสูงใส่เลขสามตัวแล้วก็ซอมอจุดให้ครูน้ำหนักใส่เลขสองตัว ซอมอเอ้ยแล้วก็กกจุดนะคะ ชื่อโรงพยาบาลที่เกิดรอพอจุดโรงพยาบาลอะไรดูจากใบเกิดนะคะ ชื่อโรงเรียนเดิม อ่า สังเกตว่ามหนึ่งเด็กเก่าใช่ไหมคะโรงเรียนเดิมก็ต้องเป็นโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรีหนึ่งจังหวัดจันทบุรีแต่ถ้าว่าเป็นเด็กอื่นเด็กที่อื่นมาเขาก็จะเขียนของโรงเรียนของเขานะคะอ่ะต่อไป ข้อมูลของบิดา สิบสามเอ่อเลขประจำตัวสิบสามหลักของบิดาเหมือนกันชื่อนายอะไรนามสกุลอะไรระดับการศึกษาพ่อจบชั้นไหนสูงสุดอย่างเงี้ยนะคะอาชีพลงให้ครูนะคะเกษตรกรเอ่ย พ่อค้าหรือว่ารับราชการอย่างเงี้ยนะคะรายได้เดือนละ เท่าไหร่นะคะสถานที่ทำงานทำงานที่ไหนนะคะเบอร์โทรศัพท์ทีนี้มารดาเช่นกันก็ลงรายละเอียดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละชื่อกับพ่อไม่ใช่ไม่ใช่ว่าครูบอกว่าเหมือนกันแล้วเธอจะเขียนเหมือนกันอย่าพานซื่อแบบนั้นนะคะอ่าทีนี้นางกรณีที่จดทะเบียนสมรสนะคะก็ขีดนางสาวออกแต่ถ้ายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็ขีดนางออกแล้วก็เขียนชื่อและนามสกุลให้ด้วยนะคะ ระดับการศึกษาชั้นไหนที่จบสูงสุดอาชีพอะไรรายได้เดือนละเท่าไหร่นะคะสถานที่ทำงานและเบอร์โทรศัพท์ทีนี้สถานภาพ สถานภาพที่นี้ก็คือสถานภาพระหว่างบิดาและมารดานะคะให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูก ให้บิดามารดาขีดนะคะในที่มันเป็นข้อมูลถูกต้องนะคะขีดแค่ช่องใดช่องหนึ่งนะคะอ่าต่อไป อ่าผู้ปกครองเขาบอกว่ามีทั้งบิดาและมารดานะคะแล้วก็อื่นๆใช่ไหมลูกทีนี้นักเรียนก็ต้องขีดถูกในช่อง ที่คนไหนที่เป็นผู้ปกครองนะคะถ้าไม่ใช่บิดาและมารดาก็ให้ขีดที่ช่องอื่นๆแล้วก็เขียนชื่อผู้ปกครองลงไป นะคะ ชื่อและนามสกุล ระดับการศึกษาอาชีพอะไรรายได้เดือนละเท่าไหร่สถานที่ทำงานและเบอร์โทรศัพท์นะคะ สิทธิในการเบิกค่าเล่าเรียนนะคะ เบิกได้ไหมขีดถูกที่ได้ เบิกไม่ได้ก็ขีดถูกที่ไม่ได้ สิทธิในการเบิกค่ารักษาพยาบาล เบิกได้ไหมอ่าได้ หรือว่าไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ ขีดให้ลงไปให้ครู ทีนี้ที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน อ่าที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ก็ดูในบัตรประชาชนของเรานะคะ หรือว่าเอ้ยดูตามทะเบียนบ้านนะคะ ตามทะเบียนบ้านของเรานะคะ ว่าบ้านเลขที่ของเราอ่ะบ้านเลขที่อะไรนะคะ ของเรานะคะ ไม่ใช่ของพ่อของแม่ เขาถามที่อยู่ทะเบียนบ้านของนักเรียน เราก็ต้องดูทะเบียนบ้านของนักเรียนนะคะ ไม่ได้ดูทะเบียนบ้านของพ่อของแม่นะคะอ่ะแล้วใส่รายละเอียดลงนี้ให้ครูด้วยนะคะ ส่วนที่อยู่ปัจจุบันคืออะไร กรณีที่เราจะขีดถูกตรงช่องนี้ได้ก็คือมันเหมือนกันกับที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้านที่ไหน ที่อยู่ปัจจุบันก็อยู่จุดนั้นแล้วก็ขีดถูกตรงนี้ แต่ถ้าที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของเธอ อยู่ที่จังหวัดอื่น แต่เราพักอยู่ที่จันทร์เราก็ต้องให้ข้อมูลที่ข้อมูลที่อยู่ที่จันทร์มานะคะ เข้าใจไหมคะอ่ะเจอกันเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ